มาดูระบบการตรวจจับการเคลื่อนไหวกันนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นกันทั่วไปสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพจำลองเหตุการณ์นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นภาพผู้ชายสองคนนะครับ แสดง เป็นคนทะเลาะกันนะครับ ก็ระบบก็สามารถตรวจจับได้นะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็จะเป็นจำลองคนที่แบบว่าหมดสตินะครับ แล้วก็ล้มลงไปนะจะสังเกตว่า AI ก็สามารถที่จะตรวจจับได้นะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบของ WATASHI นะครับ ซึ่งใช้ระบบคอมพิวเตอร์หรือเรียกว่า Face Recognition นะครับ การตรวจจับใบหน้าแล้วก็ลักษณะการเคลื่อนที่นะครับ พอกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาตรวจจับนะครับ เขาก็จะมีการประมวลผลนะครับ โดยใช้ระบบปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI นะฮะเข้ามาช่วยในการประมวลผลนะ ก็สามารถที่จะจำแนกได้ว่าเป็นอายุเท่าไหร่นะครับ ผู้ชายผู้หญิงนะสามารถจำแนกได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยก็คือเราสามารถแยกกลุ่มประเภทได้ด้วยนะ ว่าจะให้แบบกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นคนรู้จักเราหรือว่า white list นะครับ หรือว่าคนกลุ่มนี้เป็นคนที่เราไม่ได้รู้จักนะครับ หรือว่า black list ซึ่ง black list เนี่ยจะดีตรงที่เวลาที่เรา เอ่อไม่อยากให้เขาเนี่ยเข้ามาในสถานที่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะแจ้งเตือนนะครับกับรปภ.ได้ว่าเออคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ให้เข้าสถานที่ตรงนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยระบบนี้เนี่ยเราพัฒนามาค่อนข้างยาวนานแล้วแหละนะครับ จนสามารถที่จะใช้กล้องวงจรปิดนะครับ ในราคาที่ไม่แพงเลยนะ กล้องวงจรปิดที่วาตาชิเราผลิตแล้วก็ขายเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยติดต่อเข้ามาได้นะครับ เรามีทีมนะครับคอยตอบคำถาม ทักเข้ามาที่แฟนเพจหรือว่าจะเข้ามาที่ออฟฟิศก็ได้นะครับ เรามีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยลงไปพื้นที่จริงได้เลยนะ ให้คำแนะนำได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ยุค AI นะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าสู่ยุค AI ไปพร้อมๆกับ WATASHI นะครับ และนอกจากเราจะมี AI ในระบบ Advanced แล้วเนี่ย เรายังมี AI ในระบบ ไอ โอ ที ซึ่งสามารถใช้งานกับ ไอ โอ ที หรือว่าอุปกรณ์สื่อสารนะครับ พวกกล้องวงจรปิดหรือว่า ไอ โอ ที ของ WATASHI เนี่ยได้ที่บ้านในครัวเรือนของเราได้เลยนะครับ ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วาตาชิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ